สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ She-Hulk ตอนที่ แปด จบลงกันไปแล้วครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาดูกันว่าใน อี พี นี้เนี่ยมี Easter egg หรือ Reference อะไรซ่อนอยู่กันบ้างครับกับ สามสิบ Easter egg Reference ในซีรีส์ She-Hulk ตอนที่ แปด Ribbit and Rip It อบอบรบตะลุย หนึ่ง Let's Work เริ่มมากันแนะนำเพลงกันเลยครับกับซีนเปิดเรื่องมาในช่วงก่อนที่จะเล่าความเดิมในซีรีส์นี้นะครับเราจะได้ยินเพลง Let's Work ของจูลิซ่าวิลสันแบบนี้เลยครับ
แล้วตอนเป็นฮักเธอจะทำอะไร
Work, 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 let's work.
สอง Leapfrog แล้วก็มาที่ซีนเปิดเรื่องกันเลยครับนอกจากที่เราจะได้ยินโจรขโมยทีวีเลคเชอร์ให้ฟังถึงนวัตกรรมใหม่ของจอมอนิเตอร์ที่เหมือนจะบอกคนที่ตามไม่ทันแบบนี้นะครับ
โอ แอล อี ดี หรือ คิว แอล อี ดี ในเน็ตบอกว่าจอ โอ แอล อี ดี ดีกว่าทั้งความละเอียดสีและภาพ
และเราจะได้เห็นการเปิดตัวกบเฝ้ายามสมญานาม Leapfrog แบบนี้เลยครับซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าใครอาจจะมีงงเล็กๆเหมือนผมหรือเปล่าครับเพราะก่อนหน้านี้ที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยเราจะเข้าใจไปเองว่าเขาคือฟ็อกแมนซึ่งความซับซ้อนของชื่อฟ็อกแมนและลีฟฟ็อกนั้นเนี่ยถ้าให้อ้างอิงจากใน comic ลีฟฟ็อกจะเป็นตัวละครที่เป็นคนละตัวกับฟ็อกแมนโดยลีฟฟ็อกจะเป็นตัวละครวายร้ายนักประดิษฐ์ที่ทำงานประดิษฐ์ของเล่นไฮเทคให้บริษัทของเล่นนะครับซึ่งภายหลังเขาจะสร้างชุดกบลีฟฟ็อกมาใส่ก่ออาชญากรรมโดยที่เป็นตัวร้ายที่มักจะต้องต่อกรกับแดร์เดวิลนั่นเองครับซึ่งเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือแดร์เดวิลเล่มที่ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งเก้าหกหก และตัวจริงของเขาก็คือวินเซนต์พาติริโอที่เป็นพ่อของยูจีนพาติริโอคนนี้แหละครับที่จะเป็นฟ็อกแมนใน comic ในเวลาต่อมานั่นเองครับและในซีรีส์นี้นะครับจะพูดถึงพาติริโอคนพ่อ
คุณปาติลิโอน่ะเป็นหนึ่งในลูกค้าใหญ่ของเรา
คนที่ใส่ชุดกบเนี่ยนะ
ปาติลิโอคนพ่อน่ะนี่
ที่น่าจะหมายถึงวินเซนต์มันก็เลยทำให้เราเดาได้ว่าเขาคงจะใส่ชุดฟ็อกแมนมาก่อนแง่ๆแบบนี้แหละครับเราจึงสรุปความซับซ้อนนี้ได้ว่าในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นยูจีนพาเตริโอคนลูกเนี่ยเป็นลิฟฟ็อกและคนพ่อที่น่าจะชื่อวินเซนต์เนี่ยเป็นฟ็อกแมนครับซึ่งสองคนเนี่ยจะสลับฉายากันจากใน comic นั่นเองครับและถ้าใน เอ็ม ซี ยู พาเตริโอคนพ่อที่น่าจะเคยเป็นฮีโร่ชุดกบสมญานามฟ็อกแมนมาก่อนเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นฮีโร่กระโดดไกลจากการพูดถึงของนักข่าวสาวแซ่บ
นี่ผมกำลังหาตัวชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวพร้อมลีลาแปลกใหม่ สุดยอดเหนือมนุษย์มีไหม พอรู้ไหม เธอก็แหมสมัยนี้ก็มีเยอะนะ ทั้งยอดมนุษย์โดดไกล
ก็คงจะหมายถึงใครไปไม่ได้หรอกครับนอกจากพาติริโอคนพ่อที่สวมชุดมนุษย์กบที่ควรจะมีสมญานามว่าฟ็อกแมนนั่นแหละครับสามข้อตกลงโซโคเวียถูกยกเลิกแล้วข้ามมาที่ซีนว่าความในศาลเลยครับนอกจากฉากเปิดตัวสุดเท่ของพ่อทนายขั้นเทพที่คนดูเนี่ยคงจะรู้จักกันหมดแล้วครับว่าเขาเป็นใครนะครับยกเว้นเจนนิเฟอร์นี่นะครับ
ไอ้เวรนี่ใคร
ใน sequence การงัดข้อมูลหลักฐานมาประกอบการว่าความนั้นนะครับมันจะมี moment หนึ่งครับที่พ่อทนายขั้นเทพเนี่ยพูดถึงสนธิสัญญาโซโคเวียไว้แบบนี้ครับ
อย่าลืมข้อตกลงโซโคเวียถูกยกเลิกละ
ซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับสนธิสัญญาโซโคเวียเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ถูกบังคับใช้ในปี ส องพันสิบหก จากในหนังกัปตันอเมริกา Civil War ที่รายละเอียดคร่าวๆเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องกลุ่มอเวนเจอร์หรือบุคคลที่ตั้งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยจะต้องลงทะเบียนและเปิดเผยตัวตนและเคลื่อนไหวภายใต้การควบคุมกำกับจากองค์คณะที่ส่งมาจากสหประชาชาตินี้นะครับซึ่งในไทม์ไลน์เวลาปัจจุบันในซีรีส์ที่น่าจะอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสนธิสัญญาที่เป็นต้นเหตุของ Civil War ที่ทะเลาะกันสนั่นสนามบินที่เยอรมันของพวกอเวนเจอร์เนี่ยได้ถูกยกเลิกลงไปแล้วนั่นเองครับ สี่ Appletini ข้ามมาที่ซีนในบาร์เหล้าสำหรับพวกทนายนี่นะครับเราจะได้เห็นเจนนิเฟอร์รับค็อกเทลที่คุณทนายขั้นเทพสั่งมาเลี้ยงแบบนี้เลยครับซึ่ง Appletini เนี่ยชื่อเต็มๆก็คือแอปเปิลมาตินี่นี่แหละครับก็คือค็อกเทลที่มีวอดก้าเป็นส่วนผสมหลักแล้วก็มีน้ำแอปเปิลแอปเปิลไซเดอร์เหล้าแอปเปิลบรันดีแอปเปิลผสมอยู่ด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับแล้วก็มีชิ้นแอปเปิลสไลด์หรือเชอร์รี่เป็นส่วนผสมหลักด้วยนะครับซึ่งในซีรีส์นี้นะครับเราจะเห็นว่าเขาใช้เชอร์รี่ผสมนั่นเองครับและมันก็จะเป็นสื่อความหมายว่าสีเขียวเนี่ยแทนตัวชีฮักเชอร์รี่แดงนี่ก็คงแทนตัวแดร์เดวิลนั่นเองครับและจริงๆค็อกเทลนี้นะครับมันไม่ใช่มาตินี่ครับเป็นเพียงเครื่องดื่มในประเภทที่มีคำว่ามาตินี่อยู่ในชื่อนั่นเองครับแหมอารมณ์ไหนเนี่ยอารมณ์มาตินี่เกสโนวาหรือเปล่าครับมาตินี่ไม่ใช่มาตินี่ว่าสั้นเลยนะครับซึ่งเดิมทีเครื่องดื่มนี้จะเรียกว่าอดัมแอปเปิลมาตินี่เนื่องจากคนที่คิดสูตรนี้ก็คือบาร์เทนเดอร์ที่ชื่ออดัมที่ประจำอยู่ที่ร้านโลล่าเรสตอรองในเวสต์ฮอลลีวูดซึ่งเขาเนี่ยคิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหก นั่นเองครับที่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะตามสืบให้เจอเนี่ยจะเห็นว่าร้านดังกล่าวปิดถาวรไปแล้วเราก็คงตามตัวตาอดัมที่เป็นคนคิดสูตรไม่เจอแล้วล่ะครับและในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับสเมอร์นอฟแบรนด์วอดก้าชื่อดังนะครับได้ลงโฆษณาสูตรอดัมแอปเปิลนี้ในนิตยสารเพย์บอยที่ปกด้านในด้วยนั่นเองครับ ห้า มิสเตอร์เฟลในซีนต่อเนื่องจากซีนร้านเหล้านะครับเราจะเห็นว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยต้องไปต่อตาม message ขอคำปรึกษาด่วนของทอดที่จะต้องไปเจอเขาที่ร้านอาหารในซีนนี้นะครับเราจะได้ยินเจนนิเฟอร์ทักทายทอดแบบนี้ครับ
คุณเฟลป์สคะ
คุณเฟล
ซึ่งบางทีที่เจนนิเฟอร์ทักทายแบบนั้นออกไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอีตาท็อตเนี่ยหน้าตาและทรงผมเนี่ยอาจจะไปละม้ายคล้ายไมเคิลเฟลป์สได้นั่นเองครับก็ดูเอาด้วยกันครับว่าเหมือนกันขนาดไหนครับซึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักไมเคิลเฟลป์สนะครับเขาคือนักกีฬาว่ายน้ำชาวอเมริกันที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เก่งที่สุดรวมทั้งเป็นหนึ่งในนักกีฬาโอลิมปิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลยครับเพราะเขาสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกทั้งหมด ยี่สิบแปด เหรียญตลอดเวลาที่เขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันจากปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบหก นั่นเองครับหกชาตรูมากรูในซีนต่อเนื่องกันเลยครับเราจะได้เห็นขวดไวน์ที่ตั้งแอบๆไว้ไม่เห็นฉลากกันชัดๆแบบไม่อยากให้รู้ว่านี่เป็นการโฆษณาแฝงนะที่จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยครับและเราจะได้เห็นฉลากที่คอขวดไวน์ชัดๆกันแบบจับโฟกัสได้ในซีนนี้ครับซึ่งพิจารณาจากทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะสรุปได้ว่านี่คือไวน์ยี่ห้อชาตูมากรูที่เป็นไวน์ระดับ Premier Grand Cru Classé อ่านตามสำเนียงฝรั่งเศสนะครับผิดถูกยังไงขออภัยนะครับซึ่งเป็นไวน์ที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ปราสาทรูโมสเดอมากรูโดยที่มีเจ้าของเป็นตระกูลดูฟรอดและเป็นผู้ปลุกปั้นทำไวน์ยี่ห้อนี้ให้โด่งดังไปทั่วโลกโดยปีทองของไวน์ชาตรูมากูได้แก่ไวน์ที่หมักในปี ห หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดแปด และ หนึ่งเก้าแปดเก้า โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อขวดกันเลยทีเดียวเชียวครับแม่ของดีขนาดนี้นะครับเจนนิเฟอร์เนี่ยยังไม่สนใจอีกนะครับเนี่ย เจ็ด Wakanda War Spear ยังอยู่ในซีนเดิมครับถ้าฟังจากบทสนทนาเนี่ยเราจะรู้ปัญหาที่ท็อดอ้างว่าอยากขอคำปรึกษาด่วนคือเขาได้ไปประมูลหอกนักรบวากันดา
โอ้เออใช่คือผมไปงานประมูลมาและได้ชิ้นนี้มาเป็นหอกนักรบของวากันดา
ที่ท็อตเนี่ยก็ได้โชว์หลักฐานเป็นรูปเขาถ่ายคู่กับหอกดังกล่าวด้วยนั่นเองครับซึ่งเราจะคุ้นๆรูปร่างหอกกันอยู่แล้วครับที่มันเป็นอาวุธคู่กายของพวกโดรามิลาเจนักรบสาวของวากันดานั่นเองครับเราจะได้รู้จากปากท็อตด้วยอีกว่าหอกนี้เนี่ยมีที่มาจากพวกล่าอาณานิคมที่มันจะเหมือนกับอาวุธไวเบเนียมโบราณจากในหนังแบล็คแพนเทอร์ภาคแรกนั่นเองครับ
พวกเขาอยากได้คืนเพราะว่ามันชัดว่าพวกล่าอาณานิคมขโมยมา
เอามาโดยทหารอังกฤษจากเบนินแต่เป็นของวากันดาทำจากแร่ไวเบรเนียมแล้วบรรพบุรุษคุณได้มายังไงซื้อมาอย่างสมราคาหรือว่ายึดมาอย่างที่ยึดของอื่นๆ
แม่ทีแรกเราก็นึกว่าพวกโดรามิเลเจอย่างเจโอคเย่เนี่ยไปปาทิ้งไว้ที่ไหนแล้วลืมเก็บมาซะอีกนะครับเนี่ยและในส่วนที่ทอสอ้างว่าเคยไปเรียนที่วากันดามาด้วยเนี่ย
ที่จริงผมเคยไปเรียนที่นั่นด้วยนะ
ถ้าลองคิดตามไทม์ไลน์เนี่ยก็คงอยู่ในช่วงหลังจากที่วากันดาเปิดประเทศในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละครับ
และนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราจะแบ่งปันภูมิปัญญา
ก็ไม่รู้นะครับไปเรียนอะไรมาครับหรือว่าได้วิชามาแค่ทำท่า Wakanda Forever แบบนี้หรือเปล่าครับ
วากันดาจงเจริญ
ซึ่งถ้าลองว่าทอสมีหอกที่เป็นไวบราเนียมของแท้แบบนี้นะครับและเราคิดว่าทอสเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังเว็บอินเทอร์เจนเซียจริงๆนะครับเราก็พอจะเชื่อมโยงได้แหละครับว่าหัวเข็มที่เดาว่าน่าจะเป็นหัวเข็มไวเบรเนียมเนี่ยซึ่งถ้ามันเป็นไวเบรเนียมจริงตามนั้นเนี่ยเราก็คงรู้ที่มาแล้วครับว่าไอ้พวกคันนี้เนี่ยไปหาไวเบรเนียมที่ไหนมาทำหัวเข็มนั่นเองครับแปด ชีฮักสูทในซีนที่เจนนิเฟอร์ได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากยูจีนนะครับก่อนที่เธอจะตัดสินใจออกไปช่วยเนี่ยเราจะเห็นเธอหยิบชุดที่ลุกจาคอบสันเนี่ยตัดให้ไปด้วยแบบนี้เลยครับซึ่งเราจะได้เห็นซีนเปิดตัวชุดฮีโร่ของชีฮักกันในซีนนี้นั่นเองครับ
นี่ชุดใหม่เลยนะ
และถึงแม้ detail เนี่ยมันจะต่างกันไปบ้างนิดหน่อยนะครับ bodysuit ชุดนี้เนี่ยก็จะมีอ้างอิงมาจากชุดชีฮักใน comic version ปี สองพันสี่ นั่นเองครับ เก้า Daredevil Suit ในซีนเดียวกันเลยครับซีนเปิดตัว Daredevil เนี่ยเราจะได้เห็นชุดใหม่ที่เราก็เห็นไปแล้วจากตอนท้ายตอนที่ ห้า กันชัดๆแบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะสาธยายยังไงให้มันดูว้าวนะครับเพราะจริงๆเนี่ยเราก็เห็นกันจนไม่ว้าวมาแล้วจากในตัวอย่างนั่นเองครับซึ่งชุดสูทเครื่องแบบสีเหลืองของ Daredevil นี่นะครับถ้าให้อ้างอิงจากใน comic พี่ทนายขั้นเทพเนี่ยจะใช้ปฏิบัติการครั้งแรกในหัวหนังสือ Daredevil เล่มหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นั่นเองครับ สิบ Donnie Blaze Billboard มาดูที่ซีนชีฮักกับ Daredevil ไล่ขยุ้มหัวกันนี่นะครับจนทั้งคู่มาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นบิลบอร์ดโฆษณาของนักมายากลน้ำกระเดื่อง
ดอนนี่เบรส
หรือเปล่า
ไหนเหลือหนังสือสั่งห้าม
อัศจรรย์มาก
เหรอ มันแลบออกมาจากเสื้อนะ
ไม่เห็นมี
ที่สร้างเรื่องมาให้ดาวว่องมาแล้วในตอนที่สี่อย่างดอนนี่เบรด
กลกะกะ
ตรงนี้นั่นเองครับ สิบเอ็ด Despierta America และในซีนต่อเนื่องกันครับเราจะเห็นป้ายโฆษณาข้างหลังที่เป็นบิลบอร์ดป้ายโฆษณารายการ Despierta America ที่เป็นรายการข่าวแล้วก็บันเทิงของอเมริกาที่เจาะกลุ่มคนดูไปที่ประชากรฮิสแปนิกหรือพวกประชากรที่ใช้ภาษาสเปนเป็นหลักในอเมริกานั่นแหละครับโดยที่จะออกอากาศจากสตูดิโอในไมอามี่ฟลอริดาและออกอากาศทุกวันธรรมดาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานู่นแหละครับโดยรายการดังกล่าวเนี่ยเริ่มต้นออกอากาศกันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตรงถึงปัจจุบันนั่นเองครับและในซีรีส์ She-Hulk ตอนที่สามนะครับเราก็จะได้เคยเห็นคลิปข่าวของรายการนี้ไปแล้วด้วยในซีนนี้นั่นเองครับ สิบสอง Avis Car Rental ต่อเนื่องกันไปอีกนิดครับในซีนที่ยูจินขับรถตีโค้งไปตรงนี้นะครับเราจะเห็นป้ายร้าน Avis Car Rental ที่เป็นร้านให้เช่ารถสัญชาติอเมริกันที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองปาริปานีรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่ในปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ให้บริการของร้านที่ว่านี้นะครับมีบริการทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศโดยร้านนี้เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก หรือ เจ็ดสิบหก ปีล่วงมาแล้วที่เมืองอิปซีแลนทีรัฐมิชิแกนอเมริกานู่นแหละครับ สิบสาม Daredevil Netflix Theme Song ต่อเนื่องกันหลังจากที่เล่นตามสูตรหนังฮีโร่ที่จะต้องสู้กันสักยกครึ่งยกแล้วก็ค่อยคุยกันรู้เรื่องนี่นะครับเมื่อชีฮักเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเธอตัวจริงเป็นแมตต์เบอร์ด็อกเธอจะคืนร่างเป็นเจนนิเฟอร์เพื่อช่วยซีรีส์ประหยัดค่า ซี จี แบบนี้เลยนะครับและเราจะได้ยินแมตต์เบอร์ด็อกแนะนำตัวเองว่าเขาคือ Daredevil ไอ้ตรงช่วงนี้นะครับแว็บหนึ่งเนี่ยจะมี theme song ที่เป็น intro ซีรีส์ Daredevil ของเวอร์ชันที่ฉายใน Netflix ให้ได้ยินกันนะครับคืออาจจะต้องตั้งใจฟังกันสักนิดนึงนะครับ
หรือสมญาเดวิลสีทอง
ผมแดร์เดวิล
สิบสี่ ป้ายโฆษณา Roger the Musical ต่อเนื่องกันครับนอกจากเราจะได้ยินเจนนิเฟอร์เล่นมุกแซะชุด Daredevil แบบนี้ครับ
กล้ามากที่ใช้สีซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ดเป็นสีชุด
เราจะเห็นป้ายข้างหลังของ Daredevil เนี่ยเป็นป้ายโฆษณา Roger the Musical ที่เราจะเห็นเปิดการแสดงที่นิวยอร์กในซีรีส์ Hawkeye กันมาแล้วนั่นเองครับและจะมีป้ายดังกล่าวไว้เห็นในหนัง Spider-Man No Way Home กันด้วยนั่นเองครับมันจึงทำให้เราทราบช่วงเวลาที่แน่นอนของการดำเนินเรื่อง She-Hulk ว่าอยู่ในช่วงเดียวกันกับหนังและซีรีส์สองเรื่องที่กล่าวไปก่อนข้างต้นนั่นเองครับ สิบห้า คิว อาร์ Code กันอีกแล้วนะจ๊ะในซีนที่ตัดภาพมาให้เราเห็นลิลลี่แพดที่ดูจากป้ายตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นอาคารที่เป็นที่ขายรถมือสองแล้วก็อะไหล่รถยนต์ของพวกตระกูลพาเทริโอนั่นเองครับและตรงเสาไฟตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็น คิว อาร์ Code แปะไว้แบบนี้อีกด้วยครับใครที่สแกนติดเนี่ยเขาจะคงจะพาไปที่เว็บ มาเวล แล้วก็ได้อ่านฟรี She-Hulk เล่มห้าเวอร์ชั่น ส องพันสิบสี่ นั่นเองครับซึ่งจะมีเนื้อหาที่แมตต์เบอร์ด็อกกับเจนนิเฟอร์วอเตอร์เนี่ยต้องฟาดฟันกันในศาลในฐานะทนายเหมือนกับในซีรีส์ตอนนี้นั่นเองครับแม่เอาภาพมาให้ดูกันแบบนี้นะครับพอรอบนี้เนี่ยผมสแกนยังไงก็สแกนไม่ติดครับใครที่สแกนติดเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าโคตรขั้นเทพเลยครับ สิบหก เอ ไอ ล้ำๆที่พูดด้วยสำเนียงอังกฤษตัดมาในซีนในอาคารนะครับเราจะได้เห็นยูจีนสาธยายถึงฟังก์ชันที่จะต้องให้ลุกยัดเข้าไปในชุด Leapfrog เวอร์ชันสองนี้นะครับโดยที่รุกก็นั่งฟังอย่างเอือมระอาอยู่นี่นะครับหนึ่งในฟังก์ชันทั้งหมดที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยครับ
มี เอ ไอ ล้ำๆคุยกับเราด้วยสำเนียงพ่อบ้านอังกฤษ
ซึ่ง เอ ไอ ที่คุยกับเราด้วยสำเนียงพ่อบ้านอังกฤษเนี่ยก็คงไม่พ้นอ้างอิงมาจากจาวิทที่ให้เสียงโดยพอลเบตตานีที่เป็นนักแสดงชาวอังกฤษอเมริกันที่พูดโดยใช้สำเนียงอังกฤษตอนที่เขาเป็นจาวิทอยู่นั่นเองครับลองไปฟังกันดูเลยครับ
Been uploaded, sir. We're online and ready.
We start the virtual walk around.
Importing preferences and calibrating virtual environment.
สิบเจ็ด ซีนต่อสู้ของแดร์เดวิลตัดมาที่ซีนแดร์เดวิลเข้าไปบู๊กับพวกริ้วล้อลูกออสนี่นะครับซีนต่อสู้ที่โถงทางเดินแบบนี้ดูแล้วมันเหมือนเป็น reference ของซีนต่อสู้ long take ของเวอร์ชัน Netflix ยังไงอย่างนั้นเลยครับแม่เสียดายนะครับที่ในซีรีส์นี้มันไม่ใช่ long take สินะครับแม่ถ้าเป็น long take เดือดๆแบบ Netflix เนี่ยแจ่มเลยครับ สิบแปด Fox Signal ตัดมาที่ซีนที่พวกที่อยู่ข้างในเริ่มสงสัยว่าข้างนอกมีอะไร เอ อาร์ โวยวายกันนี่นะครับเราจะสังเกตเห็น detail เอาฮาได้ในนี้เลยครับอันแรกก็ป้ายจอดรถเฉพาะกบตรงนี้นะครับและตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นสัญญาณไฟกบที่ไม่ต้องสืบก็คงจะรู้เลยนะครับว่าน่าจะล้อเลียนมาจาก Bat Signal ของแบทแมนนั่นเองครับและถ้าเราพิจารณาถึงการตกแต่งแหล่งซ่องสุมของ Leapfrog นี้นะครับเขาก็คงเนี่ยแต่งเป็นธีมที่อาจจะเรียกได้ว่าถ้ำกบเพื่อล้อเลียนถ้ำค้างคาวก็เป็นได้นั่นเองครับ สิบเก้า ตู้เกม arcade Frogger และซีนต่อเนื่องกันครับเราจะเห็นตู้เกม Frogger ที่เป็นตู้เกมจริงๆที่พัฒนาโดยบริษัทโคนามิและผลิตเป็นตู้เกม arcade โดยเซกาเปิดตัวในอเมริกาเหนือโดยเซกาเคมรินในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นั่นเองครับซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยก็ต้องบังคับกบผ่านอุปสรรคจากถนนผ่านลำน้ำกับลังให้ได้นั่นเองครับซึ่งในสมัยนั้นนะครับเป็นตู้เกมที่ฮิตมากๆเลยครับจนมีเกมโคลนและก็ภาคต่อมาอีกหลายภาคจนมาถึงปี สองพันห้า เกมทั้งหมดในชุดแฟรนไชส์นี้จะทำยอดขายรวมกันได้ถึง ยี่สิบ ล้านก๊อปปี้เลยทีเดียวครับแต่ไอ้ตู้ข้างๆเนี่ยเป็นตู้เกม Leapfrogger ที่เป็นเกมล้อเลียนของซีรีส์นี้ทำขึ้นมาเองนะครับซึ่งเป็นตู้เดียวกับที่เจนนิเฟอร์โยนเล่นในซีนก่อนหน้านั่นเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันของเก่านะเฮ้ย
แม่ยูจีนฟังกูไหมครับเนี่ยมันไม่ใช่ตู้เกมเก่าอย่างที่นายบอกนะครับ ยี่สิบ จุดจบของ Leapfrog ที่ขายกับใน comic และจุดสุดท้ายของการต่อสู้นะครับเราจะได้เห็นยูจีน เอ เค เอ Leapfrog เนี่ยกระโดดหนีลงมาจากหน้าต่างอาคารพร้อมสโลแกนประจำตัวแบบนี้เลยครับ
ถอยก็ไปเสียฟอร์ม อ๊อบอ๊อบรอบตะลุย
ผลออกมาเนี่ยก็ขาแข้งหักก็น่าจะหามไปโรงพักกันแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นจุดจบที่คล้ายๆกันกับใน comic ตอนหนึ่งที่วินเซนต์คาติลิโอต้องขึ้นศาลในคดีที่ต้องสงสัยว่าเป็นวายร้ายนามลีฟฟ็อกนั่นแหละครับในขั้นตอนพิสูจน์หลักฐานเนี่ยที่จะมัดตัวเขาอัยการเขตนำรองเท้าที่ติดสปริงของลีฟฟ็อกมาให้เขาลองใส่ซึ่งวินเซนต์เนี่ยก็รอโอกาสนี้อยู่แล้วพอสบโอกาสเลยฉวยมาใส่พร้อมกระโดดออกหน้าต่างหวังจะหนีอย่างเท่ๆแหละครับแต่ผลคือตกลงไปขาหักไม่ต่างกันในซีรีส์นี้นั่นเองเลยครับซึ่งเหตุการณ์ที่ว่ามานี้จะอยู่ใน comic Daredevil Volume หนึ่งเล่มที่ ยี่สิบหก จากปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นั่นเองครับ ยี่สิบเอ็ด โดมินิกแนะนำเพลงครับในซีนที่ Daredevil มานั่งอ่อยเหยื่อที่ป้ายไฟแบบไม่กลัวไฟดูดเพื่อมารอเจนนิเฟอร์ที่คืนร่างช่วยมาเวลประหยัดค่าทำ ซี จี แล้วมานั่งจีบกันนี่นะครับเพลงที่ขึ้นบิวอารมณ์ระหว่างที่ทั้งคู่จีบกันจนลัดขั้นตอนไป featuring กันนี่นะครับคือเพลงโดมินิกของอีล่าไมนัสนั่นเองครับ ยี่สิบสอง หรือว่านิกกี้จะรู้เรื่อง Break the Fourth Wall ข้ามมาในซีนที่เราจะเห็นเจนนิเฟอร์ Break the Fourth Wall คุยกับคนดูอย่างเรานี่นะครับโดยที่อารมณ์เธอแปลกใจว่าทำไมเรายังอยู่ดูกันอีกเพราะซีรีส์ตอนนี้น่าจะจบฟินๆกันแล้วที่ตรงนี้ครับเราจะได้ยินนิกกี้พูดขึ้นมาเหมือนรับรู้การ Break the Fourth Wall มาคุยกับคนดูของเจนนิเฟอร์แบบนี้เลยครับ
อี พี นี้มันได้บทสรุปที่ฟินเวอร์สุดๆแล้วนะ เชื่อเธอ เร็วๆ ต้องรีบแล้วไว้เดี๋ยวเธอค่อยเล่าต้องแต่งหน้าทำผมแล้ว
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยนิกกี้เป็นตัวละครที่น่าสงสัยมากเลยครับว่าเธอจะรู้เรื่องการทำลายกำแพงที่สี่กับเจนนิเฟอร์ด้วยครับเพราะซึ่งถ้ามองย้อนไปในตอนที่หกจากภาษากายของเธอในซีนที่เจนนิเฟอร์เริ่มจะคุยกับเรานี่นะครับเหมือนเธอรู้เรื่อง Break the Fourth Wall เลยครับรวมไปถึงท้ายตอนที่หกเนี่ยซีนที่เธอเหมือนจะมองกล้องแปลกๆซีนนี้ด้วยครับหรือจริงๆเนี่ยเธอก็อาจจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่รู้เรื่องการทำลายกำแพงที่สี่ Break the Fourth Wall ก็ได้ครับแค่ยังไม่ได้แสดงให้เราเห็นเท่านั้นเองหรือเปล่าครับยี่สิบสามฮักตัวสีแดงยังอยู่กับซีน Break the Fourth Wall ของเจนนิเฟอร์ครับที่เธอพูดกับความเป็นไปได้ในซีนที่ยังจะมีต่อในตอนนี้ที่อาจจะมีมุกหักมุมเกิดขึ้นและมุกแรกที่เธอพูดคือ
หักมุมครั้งใหญ่สินะ แต่คำถามคือจะหักมุมยังไงแบบว่า โอ้ มีฮักอีกตัวตัวสีแดงหรือ
ซึ่งเธอก็คงพูดถึงเรดฮักที่อาจจะมีการโผล่เซอร์ไพรส์หักมุมได้ถึงในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีเนี่ยเผลอๆตอนหน้าเนี่ยอาจจะเปิดเผยมาว่าหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลัง Intelligentsia คือ The Leader จริงๆเนี่ยมันจะลงล็อกที่เขาอยากได้เลือดแกมมาของเจนนิเฟอร์ไปสร้างเรดฮักตามแบบใน comic ก็ได้ครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะเอาต่อยอดไปใช้ในหนังเรื่อง Thunderbolt ก็ได้อีกเหมือนกันเลยครับและมันก็ยังสอดคล้องกับเมื่อวันสองวันก่อนก่อนที่ซีรีส์ตอนนี้จะ on air นะครับมันก็มีข่าวลือข่าวปั่นว่าลุงแฮร์ริสันฟอร์ดจะถูกเล็งมารับบทนายพลรอสแทนลุงวิลเลียมเฮิร์ตผู้ล่วงลับนั่นเองครับซึ่งมันก็จะเข้าล็อกตาม comic ที่นายพลรอสเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้เป็นเรดฮักโดย The Leader นั่นเองครับประเด็นนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นแค่มุกปั่นขำๆในตอนนี้หรือจะเป็นจริงเป็นจังอะไรขึ้นมาหรือเปล่าครับ ยี่สิบสี่ Women in Refrigerator และอีกหนึ่งมุกหักมุมที่เป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่เจนนิเฟอร์จะพูดว่า
แบบฉันจะโดนเก็บ
ซึ่งในบทภาคภาษาอังกฤษเธอจะพูดว่า
Or like I'm getting fridged.
ที่น่าจะพอแปลได้ว่าเธออาจจะโดนเก็บเข้าตู้เย็นคือฆ่ายัดตู้เย็นอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งคำพูดนี้เนี่ยน่าจะอ้างอิงไปถึงเว็บ Women in Refrigerator ที่แปลได้ว่าผู้หญิงในตู้เย็นที่ก่อตั้งโดยกลุ่มแฟน comic ที่เป็นเฟมินิสต์หรือพวกสตรีนิยมนั่นเองครับโดยเนื้อหาในเว็บเนี่ยจะเป็นการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงพล็อตที่ตัวละครหญิงถูกกระทำอย่างไม่เหมาะสมเช่นได้รับบาดเจ็บถูกข่มขืนถูกฆาตกรรมหรือถูกลดอำนาจซึ่งอาจจะสรุปได้ว่านี่เป็นเนื้อหาที่เรียกร้องสิทธิสตรีของตัวละครหญิงใน comic นั่นเองครับโดยเว็บดังกล่าวเนี่ยจะถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยมีเจเกลซิมโมนที่เป็นนักเขียน comic ที่เคยเขียนให้ทั้งมาเวลแล้วก็ ดี ซี เป็นเจ้าของเว็บและหนึ่งในคณะผู้ร่วมก่อตั้งเว็บด้วยนั่นเองครับและไอชื่อผู้หญิงในตู้เย็นหรือ Women in Refrigerator ที่เป็นชื่อเว็บนี่นะครับต้นเรื่องต้นทางเนี่ยมันจะเป็นการตั้งตามเหตุการณ์ใน comic Green Lantern Volume สามเล่มที่ห้าสิบสี่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่เป็นเหตุการณ์ที่ไคลเรเนอร์กรีนเลนเทิร์นในหัวเรื่องนั้นนะครับที่บทช่วงหนึ่งในเล่มเนี่ยเขากลับมาที่อพาร์ตเมนต์แล้วพบว่าแฟนสาวของเขาอเล็กซานดราเดไวเนี่ยนะครับเธอถูกวายร้ายเมเจอร์ฟอร์ดฆาตกรรมยัดตู้เย็นนั่นเองครับซึ่งเนื้อหาในการ์ตูนที่รุนแรงต่อตัวละครเพศหญิงแบบนี้แหละครับเลยเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเว็บดังกล่าวขึ้นมานั่นเองครับ ยี่สิบห้า นิกกี้เดอะวูล์ฟเวอรีนและต่อเนื่องกันเลยครับพอเจนนิเฟอร์พูดจบเนี่ยเราจะเห็นนิกกี้กระโดดออกมาพร้อมโพสท่าที่มีแปรงแต่งหน้าในมือที่ดูปราดเดียวก็รู้เลยครับว่าล้อเลียนป่าโลแกนวูล์ฟเวอรีนแน่นอนครับนี่ก็น่าจะเป็นผลเอฟเฟกต์จากที่ไรอันเรโนปล่อยคลิปมาปั่นว่าในหนังเดดพูลสามเนี่ยจะได้ป่าฮิวจ์แจ็คแมนกลับมารับบทโลแกนวูล์ฟเวอรีนนั่นเองแน่นอนครับ ยี่สิบหก Next Big Thing ต่อเนื่องด้วยการแนะนำเพลงกันครับกับเพลงประกอบซีนเดินพรมแดงในงานกาล่าที่เป็นงานแจกรางวัลของ เอส ซี แอล เอ ครับซึ่ง เอส ซี แอล เอ เนี่ยคืออะไรเนี่ยใครอยากรู้ให้ไปดูที่คลิปที่แล้วครับได้อธิบายไว้แล้วครับซึ่งเพลงประกอบในซีนนี้จะเป็นเพลง Next Big Thing ของ West Road นั่นเองครับ ยี่สิบเจ็ด รูปจากสนามบินที่เยอรมันข้ามมาในช่วงที่ฮักคิงมาป่วนในงานแจกรางวัลที่เป็นการเอาข้อมูลที่ได้ไปจากมือถือของเธอพร้อมคลิปที่น่าจะถ่ายโดยเช็คจากตอนที่แล้วขึ้นจอให้คนในงานดูในซีนนี้นะครับถ้าดูที่รูปตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นรูปก้นกัปตันอเมริกาตามความชอบของเจนนิเฟอร์ในอีกมุมหนึ่งครับและมันจะเป็นรูปที่มาจากการต่อสู้ที่สนามบินในเยอรมันจากหนัง Civil War นั่นเองครับโดยที่มันจะเป็นรูปจากอีกมุมมองหนึ่งในซีนที่ทั้งสองทีมวิ่งเข้าตะลุมบอลกันนั่นเองครับซึ่งในรูปนี้นอกจากตูดกัปตันที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นวอร์แมชชีนได้ตรงนี้ครับและสไปเดอร์แมนตรงนี้และสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นแบล็กวิโดว์นาตาชาโรมานอฟตรงนี้ด้วยนั่นเองครับ ยี่สิบแปด Roots แนะนำเพลงกันต่อครับกับซีนที่ชีฮักคุมอารมณ์โกรธของตัวเองไม่อยู่จนทำลายงานแบบนี้ครับโดยซีนนี้จะมีเพลง Roots ของชัยเกอร์ดังขึ้นประกอบไปด้วยนั่นเองครับ ยี่ สิบเก้า ปืนคลื่นเสียงและหน่วย ดี โอ ดี ซี ต่อเนื่องกันครับในจังหวะที่ชีฮักปีแตกอาละวาดและทำลายงานเพื่อไล่จับคนที่เธอคิดว่าน่าจะเป็นตัวการได้ในซีนนี้นะครับและจะเห็นหน่วยงานที่เหมือนจะ standby เพื่อระงับเหตุอยู่เนี่ยออกมาเผชิญหน้ากับชีฮักแบบนี้เลยครับซึ่งคนดูอย่างเราเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับเพราะหน่วยนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการภาคสนามของพวก Damage Control แบบที่เราเห็นกันมาแล้วในซีรีส์มิสมาเวลที่มาพร้อมปืน sonic gun ที่เป็นปืนปล่อยคลื่น sonic ที่ย่อขนาดมาจากเครื่องใหญ่ที่ติดตั้งบนรถจากที่เราเคยเห็นในหนังฮัก สองพันแปด นู่นนั่นแหละครับและในมุมนี้นะครับเราจะเห็นแบบที่ติดตั้งบนรถแบบที่เราเห็นกันมาแล้วในซีรีส์มิสมาเวลตรงนี้ด้วยนั่นเองครับสามสิบภาพวาดในเครดิตสำหรับภาพใหม่ๆใน อี พี นี้ภาพแรกเนี่ยเราจะเห็นการเล่าถึงเหตุการณ์ในงานประมูลหอกนักรบของวากันดาที่เราจะได้รู้ว่าตอนประมูลนั้นยูจีนในชุดลีฟฟ็อกเนี่ยก็ไปประมูลแข่งกับเขาด้วยครับซึ่งแน่นอนครับท้อชนะครับ
ซึ่งแน่นอนผมประมูลได้มาเจ็ดหลักเป๊ะหนึ่งล้านดอลลาร์
แล้วก็ได้หอกนั้นมานั่นเองครับภาพที่สองเนี่ยจะเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่แมตต์เบอร์ด็อกกำลังมีอะไรกับเจนนิเฟอร์และให้เราเห็นบราเซียของเจนนิเฟอร์ถูกถอดมาไว้บนหมวกแดร์เดวิลตรงนี้เลยครับแต่ที่น่าจะเป็นถุงมือของแมตต์เนี่ยจากที่เราดูในซีรีส์เนี่ยถุงมือมันจะถูกถอดเอาไว้ข้างนอกทั้งสองข้างแล้วนี่นะครับสงสัยในระหว่างทำการอะไรสักอย่างเนี่ยพี่แมตต์แกคงแวบออกไปลุกไปหยิบเอามาวางไว้บนโต๊ะแบบนี้แน่ๆเลยครับเนี่ยและสุดท้ายครับกับภาพที่แมตต์เดินตัวเบาอารมณ์ดีผิวเปล่าออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของเจนนิเฟอร์นะครับที่ในภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากซีนนี้
Morning.
และได้เดินสวนกับนิกกี้อย่างที่นิกกี้พูดในซีนนี้นั่นเองครับ
อ้าวนี่เจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าบ้านใส่ชุด devil เดินตัวเบาอารมณ์ดีเหมือนเขาเพิ่ง นี่เธอได้กับคนที่
ใช่เลย
โอเคเธอแหละคือ devil
แม่สภาพนิกกี้เนี่ยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ซะด้วยสินะครับเนี่ยและคลิปนี้เนี่ยก็มีแค่นี้แล้วครับมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปเหมือนเดิมกันเลยครับและก่อนไปเนี่ยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดดูวิดีโอเก่าๆของช่องด้วยนะครับเหมือนเดิมครับอะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ยเผื่อพังไปหรือคลิปออกช้าไปอีกแล้วเนี่ยก็ขออภัยขอกราบท่วมหัวเอาไว้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับแล้วก็ไปแล้วครับโชคดีมีเงินใช้รักษาสุขภาพกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ